มดดำโพสต์ซึ้งถึงเพื่อนรักถ้าไม่ได้เงินคนนี้ช่วยคงไม่มีบริษัทอยู่จนถึงปัจจุบัน อวยพรวันเกิดกันมาทุกปีสำหรับเพื่อนซีพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภาตันเจริญและโอ๊คพานทองแท้ ชินวัตรซึ่งในวันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2566 เป็นวันคล้ายวันเกิดหนุ่มโอ๊คอายุครบ 44 ปีด้านมดดำไม่พลาดส่งคำอวยพรจากหัวใจไปให้เพื่อนสุดที่รักคนนี้ว่า Happy Birthday at Oak TTT สุขสันต์วันเกิดพี่โอ๊ควันเกิดปีนี้ขอให้พี่โอ๊ค มีแต่ความสุขกายสุขใจทุกอย่างทุกประการวันนี้ขอให้ครอบครัวพี่โอ๊คที่น่ารักสมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่มีโทนี่ตีน่าหลานแฝดที่โคตรน่ารักทำให้พ่อโอ๊คมีความอ่อนโยนชัดเจนมาก ที่สำคัญสิ่งที่อยากจะบอกและจะบอกตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมา จำไว้ในทุกวันว่าถ้าไม่มีโอกาสจากพี่โอ๊ค ไม่มีเงินที่พี่โอ๊คให้มาตอนเด็กเราไม่สามารถมีบริษัทจนทุกวันนี้ไม่เคยลืมจนแก่มาขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตที่ได้มารู้จักกับคนที่ชื่อพานทองแท้แค่นี้ชีวิตก็รู้แล้วว่า เราเป็นเกียรติในชีวิตแล้วพักไหนไม่รู้รู้แต่ว่าพักพวกโอ๊คและจะเป็นตลอดไปรักทีสุดนะ พานทองแท้วันเกิดปีนี้ขอให้พี่โอ๊คมีสุขภาพแข็งแรงนึกจะทำสิ่งใด ขอให้มีแต่ความสุขและสำเร็จทุกประการ